เมนูนี้นะเมนูยำเห็ดโคนค่ะทุกท่านค่ะไป วันนี้นำเสนอยำเห็ดโคนค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะแม่นมพาไป วันนี้กินติดต่อกันหลายวันแล้วนะเบื่อเมนูนะแต่ตอนนี้เราจะยำนะยำใส่พริกผงนะคะ ไปติดตามกันนะจ๊ะนะจ๊ะอร่อยด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะแม่นมชีวิตเรียบง่ายค่ะยินดีต้อนรับค่ะมา เหมือนเดิมสไตล์เดิมๆนะคะนำเสนอ ยำเห็ดนะคะมาค่ะ
เมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานถือว่าก็ได้เยอะเหมือนกันนะทุกคนได้ได้เยอะเนาะ ประมาณว่าอ่าตอนเช้าได้แค่นี้เราจะต้มเค็มกันเหมือนเดิมต้มเค็มเราไม่ใส่ผักแล้วนะทุกคน นะไปดูกันนะคะเนี่ย ต้มเค็มอันเล็กๆนะเราจะไม่ตัดแล้วนะคะไปไปต้มกันเถอะไปค่ะ ต้มค่ะ ต้มต้มไว้ก่อนต้มเค็มไว้ก่อนแล้วเอามายำนะเอามายำใส่พริกผงแล้วก็ทุกท่านค่ะรอบนี้นะ นะคะ มาค่ะมาค่ะติดตามกันไปติดๆกันเฉพาะวันเดือนนะคะปรุงด้วยเกลือเป็นหลักนะ เยอะมากค่ะมันก็เยอะพอควรนะนี่ค่ะ ต้ม แล้วก็เราก็ใส่ผงนัวไปเลยนะคะเราจะต้มทิ้งไว้แล้วก็ เรามาใช้ หั่นหั่นหั่นแล้วก็มายำเอาทีหลังนะแค่นี้ตอนที่ปรุงแล้วเราไม่ใส่เลยนะ ตอนที่มายำเราจะไม่ใส่แล้วนะไปติดตามกันจ้า
เครื่องปรุงพร้อมอะไรพร้อมไปค่ะเทค่ะ เยอะมากเลยค่ะเยอะมากวันนี้นะ วันนี้แม่นมจะเอามาฝากทุกท่านทุกคนนะวันนี้เยอะมากเห็ดโคนเยอะมากค่ะเนี่ย นี่เลย เครื่องเครื่องหอมๆของนะเนี่ย เมื่อกี้ ละลาย กะปินิดนึงเนาะประมาณเนี้ยนะ ใส่กะปิไปนิดนึงนะคะเราก็ใส่เกลือไปประมาณนั้นนะเนาะ ใส่เกลือไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราขาดไม่ได้นะต้องใส่เลยนะทุกคน ใส่เลยค่ะพระเอกนางเอกเราลงค่ะ อ่าแค่นี้ก่อนเนาะประมาณนี้นะ ไปละ ชูก็ลงไปละชูก็ชูทางใจนี่ จะทำให้เราเดือดโอ้ยอีกอันหนึ่งนะคะ ใส่ตัวช่วยลงไปแล้วนะคะไปค่ะ ไปกันยาวๆค่ะ ปิดฝาต้มต่อค่ะ น้องค่ะเดือดละใกล้สุกแล้วค่ะทุกคนรอพักเย็นแล้วก็เราก็ไปยำกันนะคะเรารอก่อนนะคะปรุงเรียบร้อยแล้วนะข้างในเราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะหอมแดงเดือดไปค่ะ ค่ะได้ที่ค่ะเปิดดูค่ะถึงไหนแล้ว นี่ค่ะทุกคน จะมีอะไรตามลงมาไปตามกันนะคะ น้ำที่เราปรุงไว้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาอะไรตามลงไปไปติดตามกันค่ะ และตอนที่ยำเราจะไม่ได้ปรุงแล้วนะหรือว่าจะเติมนิดหน่อยแค่นั้นเองมาค่ะ ที่เตรียมไว้นะคะมาค่ะฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ เอาลงไปค่ะทุกคนแล้วก็ยาวไปยาวไป นะเนี่ย ฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยๆนะ คือมันจะ ไปย่อยได้ง่ายขึ้นเนาะเห็ดโคนมันไม่เละง่าย เมนูยำเห็ดโคนค่ะ พักไว้เย็นแล้วนะทำอะไรไม่เหมือนใครเด้อใส่กระเทียมดิบๆเด้อ ใส่พริกผงค่ะ นี่ค่ะแค่นั้นพอนะ แค่นั้นพอค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ว่าเออเราจะต้องใส่ปลาร้าเพิ่มไหมเดี๋ยวดูนะคะ โขลกค่ะ เสร็จละง่ายๆได้ใจความนะนะคะยำค่ะ ตักพริกค่ะตักพริกตักพริกค่ะ นี่ค่ะค่ะโขลกเสร็จแล้วก็เนี่ย ใส่ไปเลยง่ายๆได้ใจความนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาอะไรตามลงไปเดี๋ยวดูนะคะ ล้างครกกันนะคะ ล้างครกแป๊บแป๊บแป๊บ เมนูง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ นี่ เดี๋ยวเราดูว่าเผ็ดแค่ไหนนะ ชิมดูก่อนจะได้ใส่ปลาร้าอีกไหมเพิ่มอีกไหม จืดอะทุกคนจืดอะ เอาไปไหนละ อ่าน่าจะอยู่ข้างหน้านะไม่เป็นไรค่ะใส่ตรงนี้ ใส่ปลาร้าเพิ่มอีก อืมใส่แค่นี้โอเค ใส่พริกเพิ่มอีกนิดนึง มันมันก็จะไม่เผ็ดเลยนะ อ่า เผ็ดเผ็ด รู้สึกอยากกินเผ็ดเผ็ดแค่นั้นเองค่ะ ง่ายค่ะเนี่ยอันนี้เมนูที่สอง เดิมๆค่ะเนาะ ได้มาแล้วก็ลองทำหลายๆเวอร์ชันนะว้าวน้ำน้ำนัวขนาดค่ะ อืมแล้วเราจะใส่อะไรดูนะนู่นค่ะ อืม น่าทานไหมเข้มข้นขึ้นมาแล้วนะทุกคนไม่จืดเลยนะ
อืม อร่อยค่ะ อร่อยเวอร์เวอร์ ต่อไปเราจะใส่อะไรเนาะไปดูนะคะ อืมชอบเนาะชอบอย่างเงี้ยไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อ่า แค่นี้
เสริม พริกผงลงไปนิดโอ้โหลงตัวเลยค่ะ อร่อยค่ะมาแต่งหน้าด้วย ชอบอะไรที่ว่าเออถ้านั้นแล้วก็ต้องมี มีหอมนะหอมใหญ่ก็ได้ หอมแดงก็ได้พอดีหอมแดงก็ไปต้มไว้ละต้มให้ให้ น้ำมันนัวนะทีนี้ก็นัวเรียบร้อยละนั่นเห็นไหมคะ นั่น จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เราไม่มีผักแพรวผักอะไรเนาะก็พอดีได้ได้ผักชีใบเลื่อยมาปลูกตรงนั้นนิดหนึ่งอ้าว หอยอ่ะเขามีรสนั่น หอยทากอ่ะไม่เหลือค่ะทุกคนนี่แหละ นี่ปลูกอะไรหน้าฝนก็เป็นเนี้ย กินหมดค่ะ ได้ได้มาไม่กี่ไม่กี่นี่นิดเดียวเองแค่หยิบมือนะ แค่หยิบมือเอง ดูนะเราแต่งหน้านะ ถ้าถ้าไม่มีโอ้มันก็สีสันมันก็ไม่มีนะ เอ๊ะนึกได้บะหมี่ไม่ได้ออกไปข้างนอกบ้านไงทุกคน เราก็เลยเออเนาะอยู่ตรงเนี้ยเนาะประมาณเนี้ย นั่นไง นั่นไง เนี่ยได้มาแค่เนี้ย แค่หยิบกับมือนะทุกคนค่ะ ได้มาแค่นี้ พอได้แต่งหน้าสวยๆทาปากทาละทาทาปากทาลิปแค่นั้นแหละอืมเอาลิปแต้มนิดๆประมาณนี้เนาะ ก็ ก็ไม่ไม่อะไรไม่ยึดติดเลยแหละมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้แค่นี้เอง ไม่ได้อุ้ยต้องนะ ฉันต้องทำจน คนอื่นยอมรับนู่นเนี่ยอันนี้เวอร์ชันของเรา นะตัวตนของเราเอาแค่นี้
คนค่ะทุกท่านทุกคน ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้ ค่ะตักเสิร์ฟค่ะ ได้อีกหนึ่งเมนูนะคะเนี่ย ได้อีกหนึ่งตัก ตักเสิร์ฟ นี่ เราได้อีกหนึ่งเมนู อีกหนึ่งเวอร์ชัน เห็ดเขาจะมี มีมียางเหนียวเนาะประมาณนี้นะ นี่ค่ะแล้วก็มี ใบมะกรูดนะคะเนี่ย ทุกคนน่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะแล้วก็ใส่ ผักชีใบเลื่อยนะมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละเนาะ นี่ค่ะได้แล้วเขาก็หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะ อีกหนึ่งเวอร์ชั่นนะคะเนี่ย อีกหนึ่งเวอร์ชั่นเด้อ นี่ค่ะมาอีกหนึ่งเวอร์ชั่น ยำเห็ดโคนค่ะมาทานด้วยกันกันทุกคนสดๆร้อนๆค่ะ ล้ำล้ำอร่อยอร่อยนะจ๊ะ
ล้ำล้ำอร่อยอร่อยคืออร่อยมากๆล้ำล้ำก็คืออร่อยอร่อยนะคะภาษาเหนือเนาะ ปนเปกับภาษากลางเนาะ แต่ภาษาอีสานก็แซ่บแซ่บประมาณเนี้ยเนาะโอเคนะคะทุกท่านเก็บมาฝากทุกท่านทุกคนก็เห็นไหมน่าทานไหม เออพอดีก็ได้ต้นหอมที่ว่า หอมจีนอ่ะหอมใหญ่ๆอ่ะเออพอดีเขาแตงยอดออกมาพอดี เลยนำมาแต่งสีสันคู่กับใบ ผักชีใบเลื่อยเนี่ยได้มาสัก อ่าสัก นิดเดียวเองแค่นั้นนะหยิบหยิบกับมือหยิบมือแค่นั้นเองนะคะกินด้วยกันค่ะ
โอ้หิวละหิวแล้วจริงๆเรื่องจริงไม่ใช่เอ็นนิยายนะทุกคนมา หิวข้าวหิวข้าว มาเด้อมาค่ะ หิวข้าว อืม เผ็ดสะใจ อืมอร่อยอีกหนึ่งเวอร์ชันนะทุกคน อืม อ่า อืม ใส่กระเทียมดิบๆนะเผื่อมันจะไป ช่วยลำไส้เราได้เนาะ หอมอร่อย หอมก็ทุกคน หวาน อร่อย รสไม่ลง อืม มาค่ะ อืม อร่อยทุกคนนะ
หอมหัวใหญ่อร่อย อืม หอมหอมเครื่องเทศ อืม อร่อยหยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่จริงๆอร่อยก็ อืม ทุกคนยังเหลืออีก อืมเหลืออีกค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์แชร์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ